อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหลามาแล้วเด้อนะครับก็มาพบกันในช่วงตอนเช้าเลยนะครับวันที่ สอง พฤษภาคม หกห้า ตรงกับวันจันทร์เนาะนะครับวันนี้เป็นวันรวยเราจะถูกหวยไปด้วยกันนะครับหลายท่านนะฮะก็อาจจะอยู่บ้านคำนวณตัวเลขเนาะนะครับก็ขอให้ปันหมานเฮ่งๆนะฮะในงวดนี้เด้อนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาปิดท้ายเนาะของงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม หกห้า นะครับก็จะมีข้อมูลของเลขวิ่งอาจารย์โอโกดังนะครับอาจารย์ปิยะพงศ์นะครับผมเลขดับคู่บนล่างแอดบอลนะครับสายทหารวิ่งของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีข้อมูลของชุดเต็มบนล่างเด็กตากด้วยนะครับเอาละเราไม่รีรอไม่รอช้านะฮะเรามาเริ่มที่ข้อมูลชุดแรกเลยนะครับ ชุดแรกก็จะเป็นข้อมูลของคู่โต๊ดสามตัวบนแอดข้าวปั้นนะครับซึ่งสูตรนี้นะฮะก็ไม่เข้างวดที่ผ่านมานะครับมาแก้ตัวใหม่งวดหน้านะครับ ก็จะมีชุดสามตัวโต๊ดบนนะครับทั้งหมดก็ให้มาตามนี้ตั้งแต่ สองเจ็ดศูนย์ จนถึง เก้าเจ็ดเก้า นะครับตั้งแต่ สองเจ็ดศูนย์ จนถึง เก้าเจ็ดเก้า ให้มาตามนี้นะครับเอาละใครที่รอรับชมของข้าวปั้นอยู่นะฮะผมก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเลขดับนะครับท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือเลขดับสองตัวบนเนาะของอาจารย์ของท่านนี้นะฮะหลายคนนะครับก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับเลขดับ สองตัวบนนะครับงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ผ่านให้มาที่เลขดับ สิบหน่วยบนคือสี่ถือว่าให้ผ่านนะครับมาดูงวดใหม่วันที่สองพฤษภาคมเนาะ เลขดับสิบหน่วยบนคือสองตัวเดียวเน้นๆนะครับอ่าเลขดับใครที่เป็นสายเลขดับนะก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับท่านนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นของยายตุ้มเนาะนะครับก็จะมีทั้งเลขชุดเต็มแล้วก็ชุดเลขดับนะครับหรือของแสลงห้ามกินเนาะงวดที่ผ่านมานะครับผมยายตุ้มก็ ให้ผ่านเฉพาะเลขดับนะครับเลขชุดจับคู่หรือจับวินนะครับก็ถือว่าให้ ไม่เข้านะครับมาแก้ตัวใหม่งวดหน้านะครับวันที่สอง พฤษภาคมหกห้าเนาะ อาจจะมีชุดเลขวิ่งบนคือศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีชุดสามตัวบนทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันเนาะอ่าก็จะมีแปด ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด หกและหนึ่ง เก้า แปดนะครับสองตัวบนเนี่ยก็จะมีศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด หกแล้วก็หนึ่ง หกนะครับ ชุดล่างนะครับผมก็จะมีแปดอ่าแล้วก็ศูนย์ที่เป็นเลขวิ่งเนาะแปดกับศูนย์นะครับชุดจับวินสองตัวล่างมีแปดศูนย์ สามศูนย์นะครับห้าศูนย์แล้วก็เก้าแปดนะครับ ส่วนใบนี้นะครับผมก็เป็นชุดอ่าเต็มของชุดล่างของยายตุ้มเนาะก็จะมีสามเก้า ห้าเก้า แปดเก้า สามศูนย์ ห้าศูนย์ แปดศูนย์ สามหนึ่ง ห้าหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งนะครับแล้วก็ใบนี้นะครับจะเป็นชุดของแสลงห้ามกินหรือเลขดับนั่นเองนะครับซึ่งในงวดนี้ไม่มีชุดสามตัวบนนะครับก็จะมีแค่นะฮะสองหกที่เป็นเลขดับสองตัวบนล่างนะครับของยายตุ้มของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาล่ะใครที่ติดตามอยู่นะก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากยายตุ้มนะครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นของพี่หมื่นบุพเพสันนิวาสเนาะเป็นชุดสรุปสองตัวบนล่างเน้นๆนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะฮะก็เข้าเต็มๆไปที่ห้าแปด และก็ชุดเน้นด้วยนะครับมาดูงวดใหม่เนาะวันที่สองพฤษภาคมหกห้านะครับชุดเน้นนะฮะก็จะมีเก้าห้าและเก้าเจ็ดนะครับชุดฟาดคือสองหกนะฮะชุดฟันคือสองเจ็ด สามห้าและก็สามแปดนะครับสามตัวสามตัวบนเนี่ยก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง แปด สามแล้วก็สอง แปด สามเน้นๆสองหางนะครับเป็นของคุณพี่หมื่นนะฮะใครที่รอชมอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นชุดสรุปสองตัวบนล่างจาก คนโคราชรักไก่ชนเนาะนะครับซึ่งในงวดนี้นะฮะ ชุดเน้นบนและก็เน้นล่างมีหก หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สาม แปด ห้าและก็เจ็ด ห้านะครับชุดการนะครับก็จะมีศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ดและก็สอง หกนะครับผมเอาล่ะเป็นชุดสรุปสองตัวบนล่างจากคนโคราชรักไก่ชนใครที่ติดตามอยู่นะฮะก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลนะครับ แล้วก็มาดูต่อนะครับที่ข้อมูลชุดเลขวิ่งบนล่างนะฮะมาชัวร์จากเทพบรรลือนะครับสำหรับในงวดนี้ให้มาที่เลขวิ่งบนล่างคือสองตัวเดียวนะครับผมเอาละในงวดนี้ ใครที่รอชมเลขวิ่งของเทพบรรลืออยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้นะครับส่วนใบนี้นะครับเป็น ชุดล่างเนาะนะครับชุดเด่นชุดรองและชุดกันครบสูตรเลยนะครับเลขวิ่งหรือเลขเด่นล่างเนี่ยคือสองและก็หกนะครับชุดเลขเด่นก็จะมีสองศูนย์ สองสี่ สองหกและแปดสองชุดรองนะฮะหกศูนย์ หกสี่ แปดหก แปดศูนย์และก็แปดสี่นะครับส่วนชุดกันนะก็จะมีสอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า หก หนึ่ง หก เจ็ดและหก เก้านะครับผมเอาละใครที่รอชมจากเทพบรรลืออยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเทพบรรลือด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูต่อที่ข้อมูลนะครับจากรับกินบนแล้วก็รับกินล่างจากแอดโซยุเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ผิดทั้งบนแล้วก็พลาดทั้งล่างเลยนะครับในงวดนี้ขอให้เฮงเฮงแล้วก็ขอให้ผ่านเนาะ ในงวดนี้วันที่สองพฤษภาคมนะครับรับกินบนคือคือรูดเก้านะครับผมรับกินบนคือรูดเก้านะฮะตั้งแต่เก้าสิบจนถึงเก้าสิบเก้านะฮะไปกลับด้วยนะครับผมส่วนรับกินล่างนะให้มาที่รูดห้านะครับรับกินล่างคือรูดห้านะครับผมเอาละแล้วก็ไปกลับให้ด้วยนะครับ ใครที่เป็นสายดับนะฮะใครที่เป็นสายลดต้นทุนเนาะเซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากรับกินบนล่างแอดโซยุนะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นชุดสรุป นะครับสองตัวแล้วก็ชุดสามตัวบนจากแอดวันชัยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ให้ผิดพลาดเนาะมาแก้ตัวใหม่งวดหน้านะครับซึ่งในงวดนี้มีชุดสามตัวบนทั้งหมดสองชุดด้วยกันเนาะเน้นๆ คือเจ็ดสองห้าแล้วก็เจ็ดหกหนึ่งนะครับสองตัวบนล่างมีนะครับสองห้านะฮะหกหนึ่ง เจ็ดห้า สองเจ็ด สองเก้าและก็แปดสามนะครับผมเอาละในงวดนี้ ใครที่ติดตามของแอดวันชัยอยู่นะครับก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลนะครับ แล้วก็มาดูต่อนะครับที่ข้อมูลของชุดสรุปนะครับทั้งบนทั้งล่างจากแอดหนุ่มทำเพื่อวงการเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานี้ก็ผิดพลาดนะครับมาแก้ตัวใหม่งวดหน้าวันที่สองนี้นะครับ ก็จะมีชุดสามตัวบนทั้งหมดสามชุดเนาะก็คือเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์ห้าและเก้าศูนย์เจ็ดนะครับสองตัวบนก็จะมีศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดและก็ศูนย์เก้านะครับชุดเน้นนะครับก็คือเก้าศูนย์ห้าและก็ศูนย์ห้านะครับสรุปล่างนะครับก็จะมีหกหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งชุดเน้นคือหกหนึ่งนะครับสำหรับสายวิ่งนะฮะเลขวิ่งบนคือศูนย์เลขวิ่งล่างคือหนึ่งนะครับเลขวิ่งบนคือศูนย์เลขวิ่งล่างคือหนึ่งนะครับจากแอดหนุ่มทำเพื่อวงการนะครับใครที่ติดตามอยู่นะก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุ่มด้วยนะครับ ไปดูต่อที่ข้อมูลของชุดเต็มบนล่างเด็กตากนะครับ หลายท่านนะฮะก็รอของเจ้านี้นะครับก็งวดที่ผ่านมานะครับเข้า เก้าหนึ่ง นะฮะเป็นตัวกลับของสองตัวบนเนาะแล้วก็แถมไปที่ แปดห้า ตัวกลับของสองตัวล่างด้วยเหมือนกันนะครับส่วนชุดเต็มล่างนะฮะไม่เข้าเข้าเฉพาะชุดเต็มบนงวดที่ผ่านมานะครับมาดูงวดใหม่เนาะวันที่ สอง พฤษภาคม หกห้า นะครับชุดเต็มบนนะครับตั้งแต่ หกสิบ จนถึง เจ็ดสิบสาม นะครับตั้งแต่ หกสิบ จนถึง เจ็ดสิบสาม เด้อนะครับแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับผมชุดเต็มบน ส่วนใบนี้นะครับเป็นชุดเต็มล่างเนาะตั้งแต่ หกสิบสาม จนถึง หกสิบแปด นะครับตั้งแต่ หกสิบสาม จนถึง หกสิบแปด เนาะนะครับถ้านะฮะแอดแนะนำให้แอดจะแนะนำให้ไม่กลับนะฮะเพราะว่าค่อนข้างเยอะเนาะหรือถ้าท่านใดที่นะครับ หาเลขดับได้นะฮะก็ลองตัดดูนะครับอขอขอบคุณข้อมูลจากเด็กตากชุดเต็มบนล่างด้วยนะครับ แล้วก็ไปต่อที่เลขวิ่งอาจารย์โอโกดังนะครับซึ่งเป็นเลขวิ่งที่นะมาวันออกทุกๆงวดเลยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะก็ผิดพลาดเนาะมาแก้ตัวใหม่งวดหน้านะครับ ก็จะมีเลขวิ่งบนคือเก้าแล้วก็ศูนย์ส่วนเลขวิ่งล่างคือสามนะครับเลขวิ่งบนคือเก้าแล้วก็ศูนย์เลขวิ่งล่างคือสามนะครับผมเอาละในงวดนี้สำหรับสายวิ่งห้ามพลาดเลยเนาะเก้าจะมาบนอีกหรือไม่ติดตามกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์โอก็ดังด้วยนะครับ ต่อไปเป็นเลขของ ดับบนล่างตรงๆจากแอดบอลนะครับหลายท่านก็ติดตามของเจ้านี้อยู่ก็จะมาลงให้นะครับสำหรับเลขดับงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ผ่านทางบนให้ผ่านทางล่างนะครับผมมาแก้ตัวใหม่งวดหน้ามา รับชมงวดใหม่งวดหน้านะครับวันที่สองพฤษภาคมนี้นะครับเลขดับบนนะฮะมีสอง สอง สาม ห้า สี่ แปด ห้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์และก็เก้า สามเลขดับคู่ล่างมีหก เจ็ด เจ็ด หก แปด ห้า เก้า สี่ ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สองแล้วก็สาม ศูนย์เนาะบางชุดก็กลับให้บางชุดก็ไม่กลับให้ดูดีๆนะครับสำหรับเลขดับบนล่างตรงๆแอดบอลนะครับเอาละใครที่รอชมอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดบอลนะครับ ไปดูต่อที่ข้อมูลของสายทหารวิ่งจากฟ้ามีตาของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขวิ่งคือเจ็ดเนาะก็ผิดพลาดนะฮะมาแก้ตัวใหม่งวดหน้านะครับ ก็จะเป็นเลขวิ่งนะฮะบนล่างคือห้าตัวเดียวเน้นๆนะครับเอาละห้าจะมาหรือจะไม่มานะครับก็ลุ้นกันเนาะขอให้เฮงเฮงปังปังต่อนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสายทหารวิ่งของแท้จากฟ้ามีตาด้วยนะครับ แล้วก็มาดูต่อที่อาจารย์ปิยะพงษ์เนาะอาจารย์ปิยะพงษ์นะฮะงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเข้าครบบนเลยคือเก้าแล้วก็หนึ่งเนาะหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หน่วยบนนะครับแล้วก็แถมไปอีกชุดพิเศษนะครับเข้าไปที่หนึ่งเก้าตรงๆสองตัวบนนะครับในงวดนี้ใครที่ติดตามอยู่นะฮะมารับชมพร้อมกันวันที่สองพฤษภาคมหกห้านะครับเลขวิ่งให้มาที่ เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับเลขวิ่งให้มาที่เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับผม ชุดเต็มนะครับสองตัวมีศูนย์เก้า หนึ่งเก้าอีกแล้วนะแล้วก็สี่เก้า หกเก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับอ่าหนึ่งเก้ามาอีกแล้วนะครับทุกท่านแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดพิเศษเนาะ คือศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งเก้านะฮะผ่านเลขชุดพิเศษด้วยคือหนึ่งเก้านะครับจะมาให้เห็น อีกหรือไม่หรือจะไปลงล่างติดตามกันเด้อนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ปิยะพงษ์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะแอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะขอขอบคุณที่รับชมจนจบไปพร้อมๆกันนะครับก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม